ติ่งข่าวสวัสดีครับ โลกทั้งโลกกำลังจับตามองว่าโจไบเดนจะเบียดโดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบหก ของสหรัฐอเมริกาได้หรือเปล่านะครับ
โอ้พูดกันเยอะมากนะคะ เรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดี ประเทศไทยเราได้อะไรกับเขาเนี่ย
ผมไม่รู้ว่าได้อะไร เพราะว่าเห็นคนไทยเนี่ยเห่อกันเหลือเกิน ดู เอ บี ซี ดู เอ็น บี ซี ดู ซี เอ็น เอ็น ดู รอยเตอร์ แล้วก็ดูโทรทัศน์ทุกช่องดูออนไลน์ตลอดทุกชั่วโมง มอนิเตอร์ยิ่งกว่าคนอเมริกาอีกนะฮะว่าโจไบเดนหรือทรัมป์ใครชนะได้ข่าวว่าที่ประเทศเราเนี่ยสวสองร้อยห้าสิบคนยังเลือกนายกได้อยู่เลยไม่ใช่เหรอ <laughs> ไปดูเขาทำไมฮะ
วิเคราะห์ท่าทีของทั้งโจไบเดนและทรัมป์หน่อยพี่ติ่งว่าเขาแย่งกันประกาศชัยชนะ
เออ
action แบบนี้มีนัยยะอะไรคะ
สไตล์มันก็อย่างนี้แหละครับทุกครั้งไปนะฮะคุณทรัมป์เนี่ยประกาศว่าเดี๋ยวชนะเขตนั้นชนะเขตนี้ชนะรัฐนั้นชนะรัฐนี้นะฮะ โพสต์ทวิตเตอร์รัวๆเลยนะครับเจอทวิตเตอร์ชักธงเตือนเลยครับบอกว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าเคลมมันไม่ใช่ fact มันคือ fake ครับคุณไบเดนก็แถลงว่าเป็นชัยชนะของประชาธิปไตยเป็นชัยชนะของประชาชนชาวอเมริกันไม่ใช่ชัยชนะของเดโมแครตจะทำลายสีเสื้อคุณคุณไหมไม่มีรัฐสีน้ำเงินรัฐสีแดงไม่มีสีเหมือนกันอเมริกันบอกผมกำลังจะบอกว่าทั้งทรัมป์ทั้งไบเดนประชาธิปไตยทั้งคู่แหละอย่าไปเคลมเลยครับมันเท่ากันนั่นแหละ
พอพูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยอดคิดไม่ได้เขามีคืนหมาหอนมีบัตรเขย่งมีโกงเลือกตั้งไหมคะ
อเมริกันเนี่ยเรื่องโกงเลือกตั้งประเภทแบบว่าคืนหมาหอนนะไม่มีแล้วใช้เงินซื้อเสียงนี่ โคตรกระจอกเขาไม่มีแล้วแต่บัตรเขย่งอาจจะมีเช่นคนมาใช้สิทธิ์แต่มีบัตรน้อยกว่ามาใช้สิทธิ์สิบคนแต่บัตรมีแค่ห้าอย่างเงี้ยเขาเรียกบัตรเขย่งอันนี้อาจจะมีทรัมป์บอกว่าโดนไปรษณีย์เอาไปทิ้งบ้างอะไรบ้างนะฮะก็จะอาจจะมีภาพแต่ว่าก็เป็นจำนวนน้อยจำนวนเก้าสิบจำนวนร้อยเท่านั้นเองแต่ว่าทรัมป์บอกเรื่องนี้มีเรื่องโกงนะครับส่วนอเมริกันเนี่ยมีเรื่องหลักๆเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเขาจับได้ว่ามีคนอเมริกันที่ไม่ได้เป็นคนอเมริกันแต่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยประมาณแสนกว่าคนทรัมป์เนี่ยโวยโกงเลือกตั้งมาตั้งแต่สี่ปีที่แล้วตอนที่ชิงกับฮิลลารีคลินตันทรัมป์บอกว่ามีบัตรอย่างน้อยห้าล้านใบที่เชียร์ฮิลลารีเนี่ย ผิดแล้วก็มีทีท่าว่าจะโกงและเขาตั้งกรรมการเข้ามาสอบเรื่องนี้ด้วยนะครับผลการสอบสวนบ่มีอย่างเลยทำตกใจไปเองครับไม่มีอะไรเลย
พูดอย่างนี้ก็น่าแปลกใจอยู่นะคะทรัมป์เนี่ยต่อให้ตอนนี้เป็นแคนดิเดตแต่ว่าณปัจจุบันเขาก็ยังเป็นผู้นำสหรัฐอยู่มีอำนาจขนาดนี้ทำไมกลัวการโกงเลือกตั้ง
ทรัมป์มากลัวที่สุดคืออะไรบ้างคะแนนจากไปรษณีย์นะฮะเขากลัวมากเพราะว่าทรัมป์เนี่ยอยากจะเลื่อนการเลือกตั้งออกไปไม่อยากจะให้เลือกตั้งทางไปรษณีย์หรือเลือกตั้งล่วงหน้าเพราะอะไรเพราะกลัวแต่ว่าคนในอเมริกันเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เป็นโควิดจะมาเลือกพร้อมกันเนี่ยมันเสี่ยงเพราะนั้นต้องลดความเสี่ยงตรงนี้เดโมแครตสนับสนุนให้เพิ่มงบไปรษณีย์ใช่ไหมครับ ทรัมป์กลัวว่าเดโมแครตเนี่ยสนับสนุนไปรษณีย์และไปรษณีย์อาจจะมีนอกมีในกับเดโมแครตเนี่ยทรัมป์กลัวสองสหรัฐอเมริกาเนี่ยปกครองในระบบมลรัฐเขามีห้าสิบมลรัฐที่มีผู้ว่าการรัฐปกครองตนเองแล้วมีกฎหมายของตัวเองเหมือนรัฐบาลน้อยๆเพราะนั้นทรัมป์เลยกลัวว่ารัฐไหนที่เขาไม่ได้มีผู้ว่าการรัฐเป็นพรรครีพับลิกันอย่างเช่นวิสคอนซินอย่างเงี้ยเขากลัวว่ารัฐเนี้ย จะโกงและเขาจะฟ้องศาลสูงเห็นไหมฮะทำเป็นประธานาธิบดีเป็นรัฐบาลแท้ๆกลัวโจไบเดนคนไม่มีอำนาจเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคะแนนที่พลิกนะครับเมื่อวานเนี่ยคะแนนตอนแรกยังสูสีเบียดเบียดกันเลยพอค่ำๆที่อเมริกันเนี่ย โจไบเดนนำมาสองหกสี่เลยนำเพราะอะไรป่ะคะแนนที่ล่วงหน้าที่มาทางไปรษณีย์เนี่ยเริ่มเอามานับแล้วเห็นไหมครับทีนี้คนไทยที่ดูเนี่ยผมอยากฝากบอกไว้ด้วยว่าแล้วจำได้ไหมคะแนนนิวซีแลนด์ของเราทำไมเอามานับไม่ทันล่ะครับ
ให้พี่ติ่งวิเคราะห์หน่อยกลุ่มไหนชอบทรัมป์กลุ่มไหนชอบโจไบเดน
เออ เราเนี่ยคนไทยเนี่ยส่วนมากเนี่ยไม่ค่อยชอบทำเพราะบุคลิกแบบบ้าๆบอๆสั่งการแบบว่าบออยู่ๆก็ตั้งกำแพงภาษีจีนทำท่าเหมือนจะก่อเรื่องไว้ทั่วแต่ขอโทษ คนอเมริกันเนี่ยรักทรัมป์มากคะแนนยังสูสียังสู้กันแบบเข้มข้นเลยเพราะอะไรฮะในมิดเวสต์พวก working class ทั้งหลายเนี่ยคนขาวที่ยากจนเนี่ยชอบทรัมป์ครับพวกเนบราสกาพวกไอโอวาอะไรพวกนี้นะและพวกภาคใต้พวกที่ต่อต้านการทำแท้งทั้งหลายเนี่ยคนพวกนี้ American first ทำอะไรก็ต้องคนอเมริกันก่อนไม่ชอบพวกอพยพผู้ลี้ภัย ส่วนโจไบเดนก็จะครองใจคนประเภทคนในเมืองพวกแคลิฟอร์เนียพวกชิคาโกอะไรพวกนี้นะที่อยู่ในแคลิฟอร์เนียพวกนิวยอร์กพวกอิลลินอยส์เพราะพวกนี้มีการศึกษาพวกนี้หรือแม้แต่เป็นคนดำที่ยากจนก็ยังชอบ โจไบเดน
งั้นสรุปให้หน่อยว่านโยบายการหาเสียงของทั้งสองคนเป็นยังไงคะ
คนละทางเลยครับทรัมป์บอกตรึงค่าแรงไว้ที่เจ็ดเหรียญต่อชั่วโมง ไบเดนบอกว่าสิบห้าเหรียญต่อชั่วโมงทรัมป์ยกเลิกโอบามาแคร์ส่วนไบเดนบอกเดี๋ยวจะเติมงบประมาณลงไปอีก Affordable Care Act ให้คนเข้าถึงหลักประกันสุขภาพที่ในราคาถูกและยุติธรรมทรัมป์บอกว่าจะใช้ถ่านหินนะฮะใช้ก๊าซธรรมชาติส่วนคุณไบเดนบอกว่าจะเข้าสู่ข้อตกลงของปารีสเรื่องโลกร้อนการนำอเมริกาเข้าไปสู่สภาพสิ่งแวดล้อมที่ปลอดมลพิษภายในสามสิบปี
ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยประชาชนเลือกคณะผู้เลือกตั้งไปเลือกประธานาธิบดี
ครับ
ต่างกับบ้านเรายังไงคะเนี่ย
อ๋อต่างเยอะเลยครับเอ่อบ้านเราคือเอาสสวสองร้อยห้าสิบคนเลือกนายกไงครับแค่นี้ก็ต่างกันแล้วครับ
ทำไมไม่ไป อยู่อเมริกา คุณหญิงดอลลากลับมาทำไมเมืองไทย ไปกินหมู